สวัสดีค่ะแม่ครูกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ค่ะกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำภาพาโชคและปู่ดำนำโชคเนาะค่ะมือนี้แม่ครู่ก็จะไล่สดเฉพาะช่องของเอ่อปู่ดำนำโชคเนาะค่ะของคำภาพาโชคแม่ครู่จะเฮ็ดเป็นคลิปให้เนาะค่ะเพื่อเอ่อถ้าเกิดเราไลฟ์สดมันอาจจะสะดุดหรืออาจจะบ่ชัดเจนจังซี่เนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยเอ่อทำเป็นคลิปด้วยเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่เด้อค่ะฝัน เอ่อ ฝันว่าอะไรคือจังอ่ะ แม่ครู่ไปไปงานอีหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะแต่ว่าเอ่อเพิ่นคือจังเพิ่นมีโรงทานนี่ไหมค่ะเพิ่นเอิ้นกินข้าวไหมค่ะเหมือนกับแกงส้ม แกงส้มปลาอย่างเงี้ยเนาะค่ะเพิ่นตักให้เนาะค่ะแต่เป็นเด็กน้อยเด้ เด็กน้อยผู้ชายเนาะค่ะน่าจะอายุประมาณ เอ่อสิบห้าสิบหกจังสี่เนาะค่ะประมาณสิบห้าสิบหกนี่แหละเอามาตักกับข้าวให้แม่ครู่เนาะค่ะ ตักแล้วแล้วล่ะไปอ้อมวงกินเนาะค่ะอ้อมวงกินข้าวเนาะค่ะแล้วก็ แม่ครู่ก็นั่งกินแต่แกงส้มที่นี่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่ามีใครจะเอาข้าวมั่งจังเสียเนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยว่าเอาอยู่แต่ว่าเอาน้อยๆนะไม่เอาเยอะแม่ครู่ว่าเนาะค่ะ แม่ครู่ก็ได้อยู่ได้กินเนาะค่ะได้คือได้กินข้าวกินน้ำอยู่เนาะถ้าสำหรับตัวแม่ครู่แม่ครู่ว่าเป็นอีหยังที่ดีๆเนาะค่ะฝันดีอยู่เนาะคือเฮาได้อยู่ได้กินหมายถึงว่าตัวเลขที่แม่ครูเสี่ยงโชคไปเนาะค่ะก็คงจะเอ่อ น่าน่าจะเข้าแล้วเนาะค่ะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะค่ะ ลองเอาไปนะคะมือนี่เนาะค่ะ ตัวที่เราจะเอาไปออมสินนะคะคือสิบเก้านะคะสิบเก้าแล้วก็ห้าเก้าเนาะค่ะอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเอ่อ สามศูนย์เนาะค่ะลองลองเอาไปเอ่อ ออมสินดูเนาะค่ะวันนี้มีแต่ออมสินใช่ไหมคะไม่มีธกสเนาะเอ่อแม่ครู่จับตอนนี้ก็คือห้าศูนย์ที่จะเอาไปธกสนะคะแม่ครู่ไปห้าศูนย์ ห้าเก้าแล้วก็เอ่อหนึ่งเก้าแล้วก็สามศูนย์เนาะค่ะที่แม่ครู่เอาไปออมสินเนาะค่ะค่ะผู้ใดจะไปออมสินคือกันเนาะค่ะก็ลองเอาซีตัวนี้ไปเมืองเนาะค่ะเพราะว่า เลขภูมิโบสถ์ชอบไปออมสินนะคะแล้วเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิไปเร็วที่สุดเนาะค่ะก็คือเอ่อเลขเลขโบสถ์เนาะค่ะเลขโบสถ์นี่ลองเอาไปเมืองเด้อค่ะสำหรับเอ่อ เอฟ ซี ที่ชอบ เอ่อไปออมสินเนาะค่ะมือนี้มีแต่ออมสินบ่คะ เดี๋ยวแม่ครู่ใส่แว่นมึงกันเด้อ เอ่อติดตามทุกคลิปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอให้รวยยกช่องสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ คนใจดีแสดงว่าเอ่อเป็น เอฟ ซี ที่ของแม่ครูเริ่มแรกเลยนะที่บอกว่า เอฟ ซี ใจดี <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนนี้แม่แม่ฝันเนาะค่ะเพิ่นจะตั้ง เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะให้ให้กับแม่ครูเนาะค่ะ ซึ่งตอนนั้นบ่อยากเปิดโตมากเนาะค่ะแล้วก็บ่อยากให้เห็นหน้าเนาะค่ะเพราะตอนนั้นลูกสาวบ่อนุญาตให้เปิดหน้าเนาะค่ะก็เลยก็เลยบ่อยากเปิดหน้า ก็คือว่าราคามันหลายๆอย่างเนาะค่ะเฮาเปิดหน้าแล้วมันก็จะหลายอย่างหลายๆอย่างมันก็เลยเฮ็ดให้ เอ่อ มีอหย่างเขามาหลายๆเนาะแต่เราก็ต้องยอมรับเนาะค่ะ สวัสดีค่ะขอให้สามตัวแตกทีเถอะค่ะสาธุคือกันค่ะ ค่ะค่ะเข้ามาในตัวตัวเลขเลยเนาะค่ะเข้ามาในตัวเลข ตอนนี้นะคะตอนนี้ที่เอ่อแม่คู่เนาะค่ะ แม่คู่เข้าไปตัวที่แบบเน้นๆเลยก็คือเอ่อศูนย์เนาะค่ะศูนย์กับห้า ศูนย์กับห้าพ่อพ่ออีหยังติค่ะเมื่อคืนเฮาได้ส่งเนาะค่ะเอ่อการบ้านถ้าใครไม่ทันนะคะก็สามารถไปเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครู่จะคืนให้อยู่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่จะคืนให้อยู่เนาะแต่ว่าเราเราเรื่องของที่ปู เบ้าเมื่อคืนนี่ให้ฟังก่อนเนาะค่ะ เมื่อคืนเนาะค่ะปูบอกว่าหานี่มันเก่งเด้ เพิ่นว่าหามันเก่งเนาะค่ะซึ่งตอนนั้นเอ่อหมู่บ้านแม่ครู่ได้ลงคลิปไปเนาะค่ะว่าห้ามันมันขี้อายเนาะค่ะเอ่อซึ่งเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเสียงเสียงอาจจะรบกวนหลายๆเนาะค่ะลูกศิษย์ก็เลยเล่าให้แม่ครู่ฟังเอ่อแม่ครู่ก็เลยมาอธิบายผิดพลาดเนาะค่ะซึ่งเมื่อคืนนี้เฮาก็ได้เฮ็ดอีกรอบนึงเนาะค่ะได้เฮ็ดอีกรอบนึงปู่บอกว่า ห้าหามันเก่งเด้ มันจะอยู่ข้างหน้าหมู่เพิ่นว่าจังซี่ เอ่อหาหานี่มันจะอยู่ข้างหน้าหมู่เนาะค่ะ ถึงมันจะบ่อยู่ในวงกลมแต่มันก็เก่งเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะถ้าห้ามาเราจะจับห้าตัวไหนคะ เอ่อถ้าสำหรับเอ่อหาเนาะค่ะเอ่อจะมีห้าสาม ห้าเก้า ห้าเจ็ดเนาะค่ะซึ่งเอาห้าเจ็ดมาแต่ไสเนาะค่ะห้าเจ็ดนี้คือคุณตาเนาะค่ะคุณตาที่รักหน่วยรักสิบของเฮาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ถ้าเลขห้านะคะเลขหาที่เพิ่นให้เอ่อรักรักสิบเฮามาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าหาแม่ครู่จับไปเลยคือห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า ค่ะเป็นห้าศูนย์ก็อยู่ในนี่อยู่แล้วเนาะค่ะสำหรับโตแม่ครู่ตอนนี้แม่ครูจะเด่นที่ห้า เด่นที่ห้าแล้วก็สามของปูเนาะค่ะซึ่งรอบที่แล้วปูจะเด่นที่หกและหนึ่งและและเอ่อ และหนึ่งเนาะค่ะเด่นที่หกและหนึ่งเนาะค่ะรองห้าเนาะ แต่เอ่อเพิ่นก็บอกเฮาอยู่แต่ว่าเอ่อแม่ครูเอ่อตอนนั้นก็คือรู้อยู่เนาะค่ะแต่มันนานก็เลยลืมเนาะค่ะสำหรับศูนย์หกเนาะค่ะรอบนี้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าห้าเก่งที่สุดเนาะค่ะ แต่สามมันมันแลนหันอยู่เด้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะสำหรับคนภาคกลางเนาะค่ะมันวิ่งเร็วอยู่เนาะค่ะมันวิ่งเร็วอยู่แต่ศูนย์มันขี้อายเนาะค่ะเขาจะจับเป็นเป็นสามเอ่อสามศูนย์จังสี่ก็ได้เนาะค่ะหรือว่าห้าเราจะเอาไปหลักร้อยก็ได้หรือว่าไปหลักสิบก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าเลขหลักเอ่อหน่วยหลักสิบของคุณตาเนาะค่ะเลขหลักหน่วยหลักสิบของคุณตานั่นเพิ่นจะมาหาเนาะค่ะ อยู่ใส่เนาะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ หมู่บ้านนี่จำได้บ่คะที่เอ่อแม่ครูบอกว่าคุณตาบอกว่าเก้าเดี๋ยวก่อนนะแม่ครูเนาะค่ะเก้านี่เดี๋ยวก่อนเพราะว่าเอ่อ เพราะว่าเอ่อ มันหาหากับเจ็ดนี่มันเด่นแม้เพิ่นว่าหากับเจ็ดนี่มันเด่นเนาะค่ะห้า <coughs> ห้านี่เด่นเด่นทอทอกันกับเลขเจ็ดเลยเด้แต่ถ้า สิวิ่งเพิ่นว่าคันสิวิ่งเนาะค่ะก็สามารถวิ่งได้เลยหากับเก่านี่ในหลักสิบเพิ่นว่าแต่มือนี่เนาะค่ะมือนี่เอ่อเพิ่นบอกเลยถ้าจะจับเนาะค่ะถ้าจะจับก็จับไปได้เนาะค่ะหาสามจังสี่ก็ได้หาศูนย์จังสี่ก็ได้หรือว่าเก้าสามเนาะค่ะเก้าศูนย์จังสี่มันจะอยู่ในเลขของปูดำเลยเนาะค่ะถ้าเลขห้ามันวิ่งเร็วที่สุดหรือว่ามันเก่งเนาะค่ะจะอยู่หลักสิบเลยเด้ จะอยู่หลักสิบแม่ครู่จะจับหลักของคุณตาเป็นหลักเนาะค่ะว่า เหมือนงวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วคุณตาให้เข้ามาเอ่อ หนึ่งกับเจ็ดเด่นที่หนึ่งเนาะค่ะเอ้ยเด่นเด่นที่เจ็ดเนาะแม่ครู่ก็เอามาจับเนาะค่ะซึ่ง หนึ่งมันอยู่หลักหน่วยเนาะค่ะหนึ่งมันอยู่หลักหน่วยเจ็ดมันก็อยู่หลักหน่วยแต่ปู่บอกว่าหนึ่งมันขี้อายเนาะค่ะแม่พวกแม่ครู่ก็เลยเน้นอยู่ที่เจ็ดหนึ่งกับ ห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะรอบที่แล้วเนาะค่ะแต่รอบนี้เนาะค่ะรอบนี้ คุณตาจะเน้นอยู่ที่ สามและเก้าเนาะค่ะ สามและเก้า สามเพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แต่เพิ่นว่าสามารถมาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ มั่นใจมาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบแต่สามนี่ค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะค่ะ แต่ส่วนตัวของแม่คู่ค่ะผู้ใดจะถามมาแม่คู่ แม่คู่จะวิ่งตัวใดแม่คู่จะวิ่งที่ ห้า และศูนย์เนาะค่ะแม่คู่จะวิ่งห้าและศูนย์นะคะตัวร่องของแม่คู่จะเป็นสามเนาะค่ะตัวร่องแม่คู่จะเป็นสามเป็นอย่างแม่คู่ถึงมักหาแห้ง เพราะแม่ครูฝันว่าไฟ ไหม้บ้านของปูเนาะค่ะไหม้บ้านของปูแต่แม่ครูเสี่ยงตัวเดียวเลยเด้ค่ะ <coughs> เสี่ยงตัวเดียวก่อนก็คือสามศูนย์เนาะค่ะสามศูนย์หลังแม่ครูก็ฝันเลยว่าตำรวจจับเนาะค่ะแม่ครูก็เลยมีความมั่นใจอยู่ที่ศูนย์เนาะค่ะถ้าศูนย์เนาะค่ะ ศูนย์นี่แม่ครูจะเข้าจะเป็นการบ้านไปเลยเนาะค่ะจะเป็นการบ้านไปเลยคือ เก้าศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์เนาะค่ะอีกตัวหนึ่งที่แม่ครูย่างจับอยู่ก็คือสี่ศูนย์เนาะค่ะแม่ครูจะเล่นศูนย์แค่สี่ตัวเนาะค่ะคือ ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะคะผู้ใดเอ่อ ชอบคือแม่ครูกะกะล่องมึงแต่อีกตัวหนึ่งที่แม่ครูจะเอาไปกันเนาะค่ะจะเอาไปกันก็คือศูนย์หกเพื่อเอ่อ มันมันเหมือนกับแบบว่า มันจะมาตัวเก่าไหมจึงเสียนไหมค่ะแต่ว่าค่อนข้างที่จะยากเนาะค่ะถ้าเฮาว่ามีทุนเฮาก็เอาซ้ำที่แม่ครูเว้าก็ได้เนาะค่ะตอนนี้แม่ครูเด่นอยู่ที่ ศูนย์เนาะค่ะแต่ สามแปด สามเก้า สามห้านี่แม่ครูเล่นเบิร์ดได้ค่ะเล่นเบิร์ดและอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะอีกตัวตัวหนึ่งที่ที่ก็ยังจับอยู่เนาะค่ะ ขอ ค่ะกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ค่ะอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะก็คือเอ่ออย่าอย่าอย่าลืมเนาะค่ะก็คือ อันนี้จะตามคุณตาเนาะค่ะจะตามคุณตาเลย เนาะค่ะกะเอ่อ ลองลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะถ้าเลขของปู่เนาะค่ะเขาจะจับได้อยู่บ่กี่ตัวหรอกค่ะ วิ่นเอาเลยนะคะในในตัวนี้เนาะค่ะ หนึ่งแม่ครูจะเด่นอยู่ที่หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งแปดเด่นที่หนึ่งเก้าและหนึ่งสี่อันนี้คือสื่อจริงได้ค่ะศูนย์แม่ครูจะเด่นอยู่ที่ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้าเนาะค่ะถึงจะว่องแค่สองตัวแต่แม่ครูจะเน้นหนักอยู่ที่ศูนย์เด้อรอบนี้แม่ครูจะเน้นหนักอยู่ที่ศูนย์จะมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าเนาะค่ะแม่ครูจะเน้นหนักตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่หนักๆเลยเนาะค่ะก็คือสามแปด สามเก้า อันนี้แม่ครูเอ่อเล่นอยู่เนาะค่ะ ส่วนตัวที่แม่ครูบอกทุกคนตั้งแต่ต่องวดว่าให้ระวังเก้าสองเนาะค่ะนี่เก้าสองแต่สองเจ็ดแม่ครูบอกเอาเนาะค่ะเอ่อรอบนี้แม่ครูจะไม่มีเลขติดเจ็ดเลยเนาะค่ะจะบ่ค่อยมีเลขติดเจ็ดเนาะเอ่อถ้าจะเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดห้าแต่ว่ามันสื่อบ่ได้แม่ค่ะมันสื่อบ่ได้ตอนนี้เจ็ดห้าเนาะค่ะก็สื่อบ่ได้หาเก้าก็สื่อบ่ได้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขของปู่ดำเนาะตอนนี้เลขของปู่ดำเนาะค่ะว่าว่าจะเป็นศูนย์เก้าสาม ห้าเก้าศูนย์เนาะค่ะกะบ่สามารถซื้อได้เนาะค่ะแม่ครูบ่ได้เลยเด้บ่ได้เนาะค่ะเลขสามตัวนี้บ่ได้เลยเนาะค่ะเก้าเจ็ดสองเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์หกเก้าเนาะค่ะแปดศูนย์สาม เก้าห้า ห้าเก้าศูนย์ ห้าสองหกเนาะค่ะแล้วก็หนึ่งสามเก้านะคะแล้วก็ศูนย์เก้าสามนะคะซื้อบ่ได้เลยค่ะอ่านไปแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้คือการบ้านของแม่ครูเนาะค่ะลองให้ทุกคนเอาไปพิจารณาดูเด้อค่ะค่ะเดี๋ยวเด้อแม่ครูเอาตัวนี้ไปให้เพิ่นโหลดคลิปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ